ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายสู่โคสู่คนที่กำลังรับชมหนุ่มอำนาจพาเที่ยวอยู่ในตอนนี้ครับพี่น้อง ตอนนี้ฝนกำลังสิตกครับพี่น้องกำลังตก เริ่มตกปล่อยๆแล้วครับพี่น้องผู้ขามาจากทางรัชดาครับพี่น้องนี่คือถนนพระราม9ครับพี่น้อง ถนนพระราม9นะครับ ข้ามมาทางแยกเพชรบุรี ตัดใหม่ยาวๆมาก ตอนนี้ผู้ขากับเข้ามาเส้นที่ พระราม9ครับพี่น้อง ข้างบนก็เป็นทางด่วนครับ เป็นโทยเป็นทางด่วนนะครับ ที่มองเห็นซ้ายมือข้างบนนี่ก็เป็นทางด่วน25 บาทครับพี่น้อง ขึ้นมาจาก ทางศูนย์บำรุงซ่อมบำรุงสถานีรถไฟฟ้า ที่รัชดาครับพี่น้อง กันยาวๆลงไปไปลงที่มอเตอร์เวย์ ไปเชื่อมกับมอเตอร์เวย์สาย7สาย9ครับพี่น้องสาย9ครับพี่น้อง หรือว่ายาวๆไปเลยถ้าตรง ตบขวายาวๆไปกะไปสาย7ไปทางชลบุรีพู้นละครับพี่น้อง สาย7ไปทางชลบุรีทับ ช้าง2พู้นละครับพี่น้องทับช้าง1ครับพี่น้อง ทับช้าง2นี่อยู่ที่ มอเตอร์เวย์สาย9ครับพี่น้อง เลี้ยวซ้ายครับพี่น้องเลี้ยวซ้ายออกไปทางบางปะอินครับพี่น้อง ออกไปทางบางปะอินเพื่อเอิญมอเตอร์เวย์ หรือว่าทับช้างสาย9ครับพี่น้อง ฝนตกครับพี่น้องแล่นแห้งบ่ได้ครับพี่น้องกา ผู้ขาผ่านมาเมื่อกี้ก็เห็นมอเตอร์ไซค์เสียหลักล้ม บนทางต่างระดับ ครับพี่น้อง มันลื่นครับพี่น้องถึงสิเบรกดี จังได้มันก็บ่อยู่ถ้ากระทันหันครับพี่น้อง รถต้องลื่นต้องหมุนครับพี่น้อง ครับไปเรื่อยๆครับพี่น้องไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผู้ขากะ แล่นตรงๆไปครับพี่น้อง แล่นตรงๆเพื่อว่าจะไปออกมอเตอร์เวย์ ไปทาง สาย7พุ้นละครับพี่น้อง สาย7ออกไปทางสุวรรณภูมิพุ้นละครับพี่น้อง ผู้ขาสิไปสุวรรณภูมิ หรือว่าสนามบินสุวรรณภูมิครับพี่น้อง ตอนนี้ผู้ขาแล่นอยู่สายเก้า ถนนพระราม9ครับพี่น้องถนนพระราม9ข้างบนก็เป็นทางด่วนครับพี่น้อง ทางด่วน ซ้ายมือข้างหน้าก็เป็นเดอะไนน์ ครับเดอะไนน์ ศูนย์การค้าเดอะไนน์ครับพี่น้อง ครับ นี่ครับก็มาทางผ่านเดอะไนน์ครับผ่านเดอะไนน์พระราม9ครับ รถเข้าห้างไปกินข้าวกินปลาไปเที่ยวไปช้อปปิ้งก็จะติดนิดนึง ตอนนี้ผมก็เลยมาแล้วนะครับ เพื่อมุ่งหน้า ขึ้นไปทางมอเตอร์เวย์หรือว่ามุ่งหน้าไปทางสุวรรณภูมิครับพี่น้อง ก็ไปเรื่อยๆครับพี่น้องไปเรื่อยๆข้างหน้าขวามือกับเป็นทางกลับรถไปทางพระรามเก้าคือเก่าเลยครับ ตอนนี้กับผมก็ มุ่งหน้าไปทางมอเตอร์เวย์ครับพี่น้อง กำลังจะทะลุมอเตอร์เวย์แล้ว รถก็เริ่มสะสมนิดนึงเพราะว่าฝนตกครับฝนตก เมื่อกี้นี้ฝนตกก็ โปรยปลายนิดนึงครับก็ไม่แรงเท่าไหร่ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ มาถึงมอเตอร์เวย์แล้ว มาจากพระราม9ก็ข้ามเข้ามาที่มอเตอร์เวย์ครับ ข้ามเข้ามามอเตอร์เวย์ รถก็เริ่มสะสมหน่อยครับไม่ว่าขาเข้าขาออก รถเยอะครับรถเยอะวันนี้ ก็ธรรมดาวันนี้เป็นวันศุกร์ครับวันนี้เป็นวันศุกร์ ข้าม ทางต่างระดับแล้ว ครับ ตอนนี้ก็ข้ามสะพานต่างระดับยิงยาวๆครับยิงยาวๆมุ่งหน้าถ้าตรงไปก็ประมาณสัก 7-8 กิโลนะครับก็จะเป็นสนามบินสุวรรณภูมิครับ เพื่อนๆดูกันไปเรื่อยๆครับดูกันไปเรื่อยๆว่าถนนเส้นนี้ สะดวกสบายไหม ครับการจราจรเป็นยังไงบ้าง ครับ ช่วงเดือน ปลายเดือน ใกล้จะปลายเดือน กุมภาพันธ์แล้ว ว่าเป็นยังไงครับ ก็ธรรมดาบ้านเรารถลาเยอะ รถเยอะ ครับ ฝนลงเม็ดปล่อยๆครับฝนลงเม็ดปล่อยๆเพื่อนๆ ก็ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อย นี่แหละครับเพื่อนๆก็ดูตามป้ายครับถ้ามาทางนี้ออกจากถนนพระราม9หรือว่ามาจากทางบางกะปิ รามคำแหง เข้ามาที่มอเตอร์เวย์แล้วก็จะมุ่งหน้าไปทางพัทยา ชลบุรีบ้านบึงระยองก็ ง่ายๆครับ วิ่งตรงอย่างเดียวครับตรงอย่างเดียวก็จะผ่านไปทางจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ถนนเส้นนี้มอเตอร์เวย์สายนี้ก็สะดวกสบายครับสะดวกสบาย ไม่ว่าขาเข้าขาออกแต่ก็ การวิ่ง ก็ตามกฎหมายกำหนดนะครับ ไปตามกฎหมายกำหนด ไม่เร็วมาก ไม่ช้ามากครับไปเรื่อยๆเพราะว่า จะได้ปลอดภัย ครับไม่ต้องซิ่งไม่ต้องไปปาดหน้า เขา ครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกครับฝนตก พรำๆนิดนึง ครับนิดนึง ก็ตกมาตั้งแต่ รัชดาแล้วล่ะครับ ตอนนั้นตก ตามไหลทางก็เลียบมอเตอร์เวย์นี่ก็ รถจอดเป็นแถวครับ ไม่รู้มาจากไหนไม่รู้เขาไปไหนแต่ก็รถจอดเยอะครับรถจอดเยอะ ผมก็จะตบซ้ายออกไปทางกาญจนาครับตบซ้าย นะครับดูป้าย ถ้าซ้ายสุดนี่มีสองซ้ายนะครับมีสองเส้น นะครับ ซ้ายสุดแล้วก็จะไปบางปะอินครับจะไปทางบางปะอิน ออกจังหวัดนครสวรรค์ สายเอเชียนั่นนะครับขึ้นเหนือครับ ถ้าตรงไปก็จะไปชลบุรีครับ กับผมอยู่ในเลนกลางเพื่อไป บางนาครับบางนาดูป้ายนะครับ เพื่อนๆ ถ้ามาทางนี้ไม่ต้องหลงไม่หลงครับไม่หลง ไปมาง่ายสะดวกสบายครับ สะดวกสบาย ตอนนี้ผมก็ รถติดมากครับรถติดมากนะรถติดนะครับ รถติด ถ้าเลย ร่มเกล้าลาดกระบังนะครับ ถ้าเลยร่มเกล้า แยกร่มเกล้าครับ ก็จะโล่งเลยครับโล่งไปได้เรื่อยๆถ้าหลุดจากสนามบินสุวรรณภูมิก็จะ วิ่งได้สะดวกสบายครับ ก็จะไปสะสม รถก็จะเบาหน่อยช่วงที่มีปั๊มปตท.ครับ เขตบาง เขตฉะเชิงเทราแล้วนะครับ ต่อกับสมุทรปราการ ครับ ช่วงนี้ก็เป็นลูกคลื่นนิดนึง นะครับ ผมมาทางนี้ก็ตบขวาครับตบขวา ก็จะหมุนขึ้นมอเตอร์เวย์สาย ที่จะออกไปบางพลีเนี่ยครับบางพลีบางนา ไปลงเมกาบางนาเมกาบางนาครับ มุ่งหน้าไปเรื่อยๆถ้าตบซ้ายสุดก็จะเป็นอ่อนนุชนะครับไปอ่อนนุชประเวศ ลงอ่อนนุชประเวศครับ ครับ แต่ผมไม่ลงผมจะวิ่งตรงไปทางพระราม2บางนานะครับ คือว่าผมจะไปทำธุระที่บางนาครับ ถนนบางนาตราดกม35ครับ หรือว่าทางบูรพาวิถีโน่นแหละครับ ตรงๆครับตรงๆมาเรื่อยๆไม่ต้องซิ่งนะครับ ถ้าวิ่งแถวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 60-70 บนสะพานเนี่ย 40-50 เนี่ยครับ จะได้ปลอดภัย นะครับ ดูครับเพื่อนๆแยกนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับก็ระวังเพราะว่ารถมาจากทางบางปะอิน วิ่งตรงก็จะไปทางพระราม2หรือว่าไปทาง โน่นแหละครับ จะออกไปทางบางขุนเทียน ออกไปทางบางพลีเทพารักษ์ รถขึ้นมาปั๊บรถตบซ้ายขึ้นมานี่ก็จะ มาจากอ่อนนุชลาดกระบัง หมุนขึ้นมา ก็จะมาเบียดกันช่วงนี้แหละครับช่วงนี้ นะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังครับ ท่านใดที่ไม่เคยผ่านเคยไปเคยมาช่วงนี้ก็พยายามระวัง ให้อยู่เลนกลางหรือว่า ขวาไว้ครับ พอรถด้านซ้ายสุดมาจาก อ่อนนุชก็จะตบขวาขึ้นมา เป็นทางร่วมครับ ก็จะเบียดกันขึ้นมาก็อันตรายครับไม่ต้องรีบ ถ้าใครจะรีบ ก็ปล่อยเขาไปเราไม่ต้องรีบครับเรื่อยๆเพื่อความปลอดภัยครับ ครับเพื่อนๆถ้าเกิดมาทางนี้นะครับมอเตอร์เวย์ ก็ใช้ความระมัดระวังครับใช้ความระมัดระวัง ด้านซ้ายสุดก็จะมีรถจอดพักบ้าง รถเสียบ้าง ครับตามกฎหมายแล้วก็ ทางมอเตอร์เวย์ก็ห้ามอยู่ครับห้ามจอดรถหรือว่า วิ่งรถบนไหล่ทางครับ แต่ก็ยังมี นะครับ ก็ยังมี เพื่อนๆบางคน เพราะว่ามีเหตุจำเป็น จอดเบาบ้างรถเสียบ้างมาไกลเหนื่อยตรวจเช็คสภาพรถบ้างก่อนออกเดินทางต่อ ครับก็จะมีจุด ซ่อม เป็นระยะระยะมันก็ อันตรายครับระวัง พวกวิ่งซ้ายไปยาวๆพอไปเจอ ทางขรุขระทางกำลังซ่อม ไหลทางครับ ก็จะตบขวาเข้ามากระทันหัน โดยที่ไม่คำนึงถึง คนที่กำลังวิ่งตรงไปเร็วๆแต่เราวิ่งก็ ใช้ความระมัดระวังครับเพื่อนๆใช้ความระมัดระวังยิ่งเราไม่เคยมาไม่ชินทาง เห็นเขาวิ่งเร็วก็จะเหยียบตามเขาไม่ได้นะครับก็ระวังเอาไปได้เรื่อยๆครับเรื่อยๆ แต่เราอยู่ทางซ้ายไว้ กลางซ้ายไว้ ขวาเขามีไว้ให้แซงครับ ให้รถเร็วเขาแซงไป ในเมื่อว่าเราอยู่ซ้ายแล้วนะครับ จะเร็วจะช้าก็ ไปได้เรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบเร่งไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องไปหลบกระทันหันนะครับอันตราย พอข้างหลังเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามาประมาณไหน ใช้ความระมัดระวังอยู่ในเลนใครเลนมันครับก่อนเปลี่ยนเลนก็อย่าลืม30 เมตร อะไรก็ว่ากันไปตามท่านเห็นสมควรก็เปิดไฟให้สัญญาณไฟก่อนจะเลี้ยวทุกครั้ง ครับ ไม่ใช่ไปถึงที่เลี้ยวแล้วค่อยเปิดไม่ได้นะครับพวกก็ไม่รู้ มาทางนี้เพื่อนๆก็ ดูทางครับเป็นอย่างนี้ครับทางมีป้ายบอกครับมีป้ายบอก มีป้ายบอก เราไม่ต้องรีบสังเกตป้ายให้ดีก่อนสังเกตเลนให้ดีก่อน ก่อนที่เราจะรีบ เร่ง ไอ้พวกที่เขาวิ่งเร็วกัน เพราะว่าเขาวิ่งประจำครับวิ่งประจำเขาชินทางแล้ววิ่งประจำ เขารู้เลนรู้ลาย เรามาใหม่สงสัยก็ ไปได้เรื่อยๆก่อนนะครับไปเรื่อยๆสังเกตดูครับสังเกตดู ก่อนที่จะรีบเร่ง อันตรายครับเพื่อนๆ เพราะว่าต่างคนต่างใช้ความเร็ว ที่ทางโทเวย์ นะครับมอเตอร์เวย์ ต้องให้มั่นใจก่อนครับ ตอนนี้กับผมก็จะตบซ้ายออกบางนาตราดครับ บางนาตราด นะครับเพื่อนๆขวาสุดนี่ก็ จะวิ่งออกไปทางบางขุนเทียนนั่นแหละครับบางขุนเทียนพระราม2นะครับเพื่อนๆนะครับซ้ายสุดก็จะออกไปทางบางนาตราด หรือเทพรัตน์ครับออกไปทางชลบุรี ซ้ายเก่านั่นแหละครับเพื่อนๆ ถ้าเลนขวามือที่มีเทรลเลอร์วิ่งก็ ลงไปทางบางนา ห้าแยกบางนาแล้วนะครับ 4-5 แยกบางนาแล้วนะครับ หรือไปลงไปทาง แม่กาดบางนา นะครับเพื่อนๆ ครับถ้าเพื่อนๆมาทางนี้ก็ใช้ความระมัดระวังครับเพื่อนๆใช้ความระมัดระวัง ขับขี่อย่างไรจะปลอดภัย นะครับ อย่าประมาท อย่าไปเอาใจวัดใจครับอย่าเอาใจวัดใจ นะครับ ทุกคนเก่งเหมือนกันหมดครับ เก่งเหมือนกันหมดขับรถเป็นเหมือนกันหมด แต่ต้องมีน้ำจิตน้ำใจให้กันและกันนะครับเพื่อนๆ ถ้อยทีถ้อยอาศัยครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยอุบัติเหตุก็จะไม่มีครับเพื่อนๆ ตามที่กับผมไปหลายๆที่หลายๆทางทุกทิศทั่วไทย ก็เจอมาเยอะครับส่วนมากใจวัดใจครับ รถเล็กก็ไม่ยอมรถใหญ่ ครับเพื่อนๆนี่แหละครับ รถใหญ่เข้ามารถหนักแล้วก็ให้ทางเขาก็จะให้สัญญาณขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ตอนนี้กับผมก็ ออกมาจากมอเตอร์เวย์แล้วก็ว่าเพื่อว่าจะ หมุนเข้าไปที่บางนาตราดนะครับเพื่อนๆหมุนเข้าไปที่บางนา สายในครับ จะเขาวิ่งสายใน แล้วนอกก็ ถ้าคู่ขนานวิ่งยาวๆไปอีกประมาณ2 กิโลก็จะเป็น ซ้ายออกไป ลาดกระบังครับ ออกไปลาดกระบังได้อ่อนนุชได้หรือว่ากิ่งแก้ว ไปถึงนิดนึงก็จะเป็นถนนกิ่งแก้วแล้วล่ะครับ พูดง่ายๆก็จะเป็นถนนกิ่งแก้ว ครับ ซ้ายมือตรงนี้ถ้าหมุนออกมาจากมอเตอร์เวย์ก็จะเป็น บุญถาวรครับ บุญถาวรขายวัสดุก่อสร้าง เครื่องครัวเครื่องบ้านต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือ นะครับเพื่อนๆทางขรุขระนิดนึง ตอนนี้ผมก็ เข้ามาถนนใหญ่ ก็จะวิ่งยาวๆไปกม.35ครับ ตอนนี้โผล่มาที่กม.ที่10ครับเพื่อนๆกม.ที่10นะครับ ไปมาสะดวกสบายครับเพื่อนๆไปมาสะดวกสบาย ก็ดูเขาดูเรา รู้เขารู้เรา ขับรถขับลาก็แบ่งปันน้ำใจให้กันและกัน อย่าไปเอาใจวัดใจ เกิดอะไรขึ้นมาก็เสียเวลาแล้วก็ เปลืองน้ำมันตัวเองนั่นแหละครับนะครับแล้วก็เปลืองน้ำมัน รถพังรถเสียก็ เสียเวลาครับเพื่อนๆ ก็ไปเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าส่วนมากก็รีบเร่งหรือว่าไม่ชินทาง ยิ่งฝนตกแล้วถนนหนทางก็อันตรายก็ค่อยไปค่อยมาครับเพื่อนๆอันตราย ผมรีวิวถนนบางนาตราดให้ดูหรือว่ามอเตอร์เวย์ ครับมาจากพระราม9คลิปนี้ผมก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับขอบคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชม หนุ่มอำนาจพาเที่ยวครับหนุ่มอำนาจพาเที่ยวแต่ไม่ได้เที่ยวนะครับมาทำงานครับเพื่อนๆ ก็รีวิวให้เพื่อนๆดู ว่าช่วงนี้เวลานี้ ข้างในกรุงเทพเป็นยังไงบ้างถนนหนทางว่าเป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามหนุ่มอำนาจพาเที่ยวเนี่ยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆ ต่อไป ร้อนครับ อากาศร้อนอบอ้าว ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับเพื่อนๆบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง นึกสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ เพื่อนๆ ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ